ได้แล้ว
เป็น
สิบตุ้ยบ่
สิบสิบตุ้ย ทิพทิพอ้วนเนาะ
สิบตุ้ย
บ่แม่นว่าชุดทิพมันเป็นยังไงมันก็
เอาพี่น้อยเนาะเปิดภาพขึ้นมามื้อนี้ก็พบเจอกันอยู่เฮือน ในช่วงบรรยากาศตอนแดดๆเนาะพี่น้องเนาะอ่าฟ้าหลังฝนพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อเช้านี่ฝนตกอ่าแห้งเติบเนาะพี่น้องเนาะคิดว่ามันสิบ่เซา <laughs> อ่า โดยเอาก่อนอื่นกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะปาลุงกันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่ว่าสิเป็นทางพี่น้องฝั่งลาวเฮาฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศพี่น้องเอ้ย ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเนาะ อ่ามื้อนี้พบเจอกันอยู่เฮือนคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็ ที่แรกกำลังว่าสิออกไปเวียกพี่น้องเนาะ อ่าแต่บ่ได้นัดเจ้าของว่าสิออกไปเบิ่งงัวพี่น้องเนาะงัวอันทางสาวมุกดาแล้วก็ทางแม่เนาะเอาให้เพิ่นเลี้ยงเป็นปีนึงเลยพี่น้องเนาะบ่ได้เคยไปเยี่ยมไปรอจ้าแต่ก็เลยว่าสิพากันไปแล้วรถเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ยก็เลย อ่ามาทำคลิป หรือว่าถ่ายอ่าภาคส่วนทางลุงสร้างเฮาเพิ่นเฮ็ดเฮือนเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าเฮ็ดอันเฮือนครัวพี่น้องเอ้ย อ่าทางสาวมุกดานี่ก็ พอดี ให้ทางสร้างเพิ่นก็หรือว่าต่อเติม อ่าทางครัวออกมาพี่น้องเอ้ย เนาะ ก็ออกก็บ่ได้กว้างปานใดสี่เมตรพอได้อัน อ่า จุพื้นจุไผพี่น้องเนาะ ไปเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย เสียงดังแอดๆอยู่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้คือเพิ่นสิเทคาน โอ้สบายดีเด้อลุงสร้างเด้อ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย ทางประตู
ไม่ใช่
เนาะกับผู้เฒ่า
เอาไปเอานั่นมาเคาะอีกนี่ตีนี่ ตีตัวนี้ออก
เออมันบ่นั่นได้นี่
อืมอืม
ถ้ามันสิเนินได้ทาง
เนินแล้วจะมาเคาะใช้ก้อนตีจ้ะนะ เนี่ยก้อนตีน้อยๆนะมั่งด้วย
มันแตกบ่
พอมันแตกไงนะ
อืม
ชีบ่ชอด เคาะด้วยฮะ
อันนี้บ่ ชี้บ่ชอบเลยตีก็ได้เขาว่าแต่มันนี่เขา
เอาป้ายปูนมันบ่ได้นะ
เออว่าเขาเทโบก เออว่าเขาเทคานแล้วก็มาโอบเลยเอาเทคานน่ะ
เออเบิ่ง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 
โอ้
นะครับตีอ้อมอยู่นะเออ
เออทุบคอแล้วมือ
เออตี
อืม
เอามือเอามือชี้เอานะ
แปลได้ได้ฮะ
เออเบิ่ง ไปนี่บ่อิน
เออ
กิน
เออ
บ่
เออ
โอ้
นี่ว่าเป็นบอกเจ้านะ
หืม อะไร
ตัวเงาะคำนี้ผมว่า
อะไร
ตัวเงาะนะ
อืม
มันเป็นไง เอาแต่มันดีตัวน้อย
บ่ใช่ใช่แล้ว
เออ
เป็นอะไร
เอองอกเขา อืม
อ๋อ
ฮะฮะ
แล้วบาด แล้วบาด
อ่า
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เห็นแล้วพวกอินนี่มันพยศน้ำคน
แฮงพอได้ได้พอตู้นี่ก็ได้
ปรับตัวนั้นปรับตัวมุมนะ
หืม
ปรับตัวมุม
ครับมันทีวีคอย
มันจีวี อ้าววี
โอ้ยเฮ็ดละกี่นี่
เห็นแล้ว
เฮ็ดแล้วไอ้ตานั่นจนทั่ว นั่นก็เลือดยาวออก
เหมือนสิขอให้โอ้ย
อืมห่านจะง่ายนะบ่ เออ
เออ
อ่า
เอ้า
คา
โอ้ยเนาะ
แล้วอยากว่าเออ
มันถือเล็กลายดิ
เอามันคาแหละเกาะ
ลายต่อลายเจอกันเนาะ
แนวเกาะเนาะอืม
เขาใส่มันเล็ก
เออ
อืม
นี่ก็เปื่อยเหลือมามากเลยมันยากน้ำเชานี่แหละหน่อย
มื้อนี้เพิ่นสิเทคานก่อนมื้อนี้พี่น้องเนาะ
อืมอืมใช้คานก่อนมัน
ขึ้นเทคานก่อน
สองมือสามมือใช่เลย
อืม
คานนี่ก็เพื่อมัดเล็กนี่ก็พอเอง
บ่
โอ้
อ่า
นี่ใช้อันนั้นเจ้าจ้อแล้วว่าตัวนั้น ตัวนั้น
ยังแล้วเจ้าเจ้าเลย
เล็กเอามา
ตัวนี้เด้
ชกเขางัดมาที่ก็ได้บ่
ตัวนี้เพิ่นสิอันนั้นเอาละวะเพิ่นสิกอดเขาละวะ
ฮะ
กอดเอาวะ
ก็แล้วมันลวดจันบ่
แต่ว่า ตีลวดแล้วก็กอด
แบบไหนกอดแบบไหน เพิ่นอธิบายให้เจ้าฟังแล้วบ่
แล้ว แล้ว
โอ้น้ำเล็กน้ำหลอนมันบ่ได้มันมีอันนั้นเนาะมักหินเนาะ ตำมักหินก็อยู่แล้วแหละจ้ะ ไหนตัวไหน
เอ๊ะเดี๋ยวเดียวกับตัวนั้นแล้ว
อืม
เอาเท่านั้นแล้ว
หมกข้าวบ่
มันสิฆ่าเนี่ย
เอาลงโทษนะ
หืม ฮะ
ทางไหนเจ้าทางไหนนี่
เป็นแล้วเฮ้ย เอาไปได้เลยจ้ะ
ไปดิ แล้วบัด
หืม เอาให้ดูเข้า ตาอินนอนไม่อิน อันนั้นดูเข้าใช้เอามาเกาะด้วยไหมตานะ เอาอันไป
อันนี้อันนี้เกาะก่อน
นั่นนะ อันเล็กคลิปนะ
อืม
เอาค้อนตีเด้อ
หัวคอถึงแล้ว
สิกอดใส่กับสาวเลยติพ่อตุ
เออเอาเล็กนั่นเขาจะชอดไปหุ่นเกาะ
มันเจาะบ่ได้ติ
มันก็บ่ได้ตำมากินตำเล็กแต่มันยังไรอยู่ในหันบ่ไปจะดิ
เขาใส่หมากหินหลายโพดบ่
ใช้มังหินน้อยมังหินน้อยสิใครอยู่พอหมุนอันนี้มังหินใหญ่โอ้มันก็แล้ว มันก็มื่นกระกระแล้วแหละ
อืม
อันดินนี่บ่ยากนะผ่า มันก็สิลึกไปเลยแหละ ไอ้นั่นค้อนกันนะเออ เบิดเป็นสี่สิบ
มื้ออื่นเพิ่นบ่จักสิได้ขึ้น
เป็นสี่สิบมา
ขึ้นโค้งนี่บ่
สี่สิบมาส่งเนาะ
อืมหัวหัวมันได้ทุบออกอีกบ่พ่อตู้ หัวเสาน่ะ
เออฉันได้เอาไม้กาดบนยันทุบอยู่
อืม
ทุบจังหน่อยนะให้มันให้มันค่อยแน่
เออ
เที่ยงไหลก็บ่ได้แล้ว
น้ำบ่หลายได้ข้างตึงยึงพอแห้งแล้ว
เออมันไหลกามันไหลซ้ำหลังนี่นั่น
อืม
เออกาว่ามันไหลเห็นแล้วเหรอ
เออ
เด้อ
ไหน
จับเลย
อืม อืม
เฮ้ยนี่เดียวนี่
นี่ได้เลยได้ ที่เขาเดินไป
ข้าว
เพิ่นนี่เก่งขนาดใดพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ประตูนี่รับงานตลอดเราน่ะก็ได้
อืม อืม
อืม
เอา
อืมอืม โอ้บืนเข้าไปเอาไหม
จี้มาทางนี้เอานี่ไปแบบ
เออ อืม เอาเข้ามาทางในเนาะ
ใส่ให้งานประตูโพดไปจักนี่บ่ <laughs> เนาะ
บืนก็ไปติ๊ก
อืม
เนาะอันนี้มัน ของเล็กนะมันก็เป็นนั่นเนาะ มันเป็นผักเนาะ
เออ
คาใช้คาผักเออ
อ๋อไม่เดียวนี่
ตรงนี้บ่ ให้เขาสอดบนเล็กเจ้าบ่ให้มันสอดไปทางพุ่นได้เนาะ
เออพอละได้ละ
ได้แล้ว
เอาพอได้ละ
ตัวนั้นเลย ตัวกลางนี่
ตัวกลางเฮ็ดได้ตัวกลาง
มาพอนั้นตัวกลางคือว่านั่นรถ
มัดเอาหรอ
ฮะ
ตัวกลางมัดเอา
เออตัวกลางสี่เหลี่ยมมันนี่สี่เหลี่ยมเอาเอาลวดมามัดเอานี่ยุ่มเขานี่
สี่เหลี่ยมมัด
จะได้ใช่
เกาะกับตัวนี้
อันชุเจ้าบ่ได้อันนั้นบ่
มาคิดก่อน
แบบว่าอัน จ้อให้แบบว่าให้ให้เหล็กมันพอดีกับหน้าเสาเลยหั้นนะ
เออ
บ่ไป
บ่ให้เห็นเล็กน้ำเนาะ
เออแบบว่าบ่ให้เหล็กพ้นเหลือเสาหั้นนะ
บ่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 ให้เล็กพ้นนะ มันว่าให้ป้ายเที่ยงเลยธรรมชาติเนาะ เอามันเข้าเลิกกระยามันแล้วก็
ที่จะซุปซุปเอา
บ่ให้เห็นเล็กมันว่ายันมันเกิดเมีย ใช้ใช้รถจัดรถใช้นะ พอแล้ว ข้อข้างแล้วมัดลวดไว้แล้วว่าอินบ่อินเนาะ ถ้าว่าข้อไปเห็นนั่นเนี่ยทอดไปต้องสิได้แท้บ่อิน อินอิน
เอาพอเห็นแล้วก็มัดใส่กับพันเล็กเสร็จ
เออเอาทอดทอดไม่เล็กยาวนี่ไปเลยเห็นได้ มันสิขับซัก
สอดมีอะไร
เอาทอดมาจะพูดแล้ว
สอดเต็มบ่สอด
มันชอดได้เคาะให้มันเห็นเล็กมันจะสองสองเส้นเลย มันสิง่าย เขาก็นี่ เล็กตัวนี้เล็กตัวนี้ว่าเลย เรื่องนี้แต่ว่าว่า
น้องๆกัน
เล็กกำลัง
ต้องเรียนตรงนึงก่อน
ป้าแดดแท้นี่
แขนเอาอย่างนี้เนาะ
อืม แกฝนสิตกลิ้นได้ได้มื้อเช้านี่
ว่าซั่นแหละ
เดี๋ยวกันว่าไว้ไฟแล้วมัน
เขาว่าอยู่แล้ว
บ่ได้พัดเช้าเจ็บเจือนะ
ชุ่มเย็นตาเนาะชุ่มเย็นรถไปก็ไม่ได้
<laughs>
ไม่ได้บอกว่าให้เชื่อ
น้องจะโตแล้วไม่ก็
อืม
ไป ไป
นี่แหละ
เดี๋ยวฉันแล้วแล้วก็จะหันเมียนเนาะ
เล็กเล็กใหญ่
เล็กแขนอายุ
เล็กไปเล็กสิบเนาะ เล็กแปดเล็กหนึ่งเล็กกลม ง่ายเลยเล็กเล็กสิบเลย
สิบตุ้ยบ่
จิบจิบตุ้ย
สิบสิบอ้วนเนาะ
สิบตุ้ย
บ่แม่นว่าชุดที่มันอ่อนแล้วนั่นก็มีมันน่ะมันมันบ่เอา
แม่นบ่เด็กชาว
บ่แม่น สิบสองใช่ไหมจักบ่คือใหญ่แท้ตัวน้ำลุงนะ
ใหญ่เด้
มันเป็นดุ
แม่นบ่อินมันสิบก็จุ้ยแท้
มันบ่แม่นเด็กที่สอง
ฮะ
สิบสองบ่เจ้า
แม่นเด็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเคาะก็ได้ใช้ฉุนน่ะ
บ่แม่นเลยเนาะ
คอแล้ว
นี่เลยผู้ใหญ่แท้เนาะ
สิบสองบ่เจ้า
อืม เล็กทิพย์เวียดแปรๆแล้วมันเออนั่นอ่อนน่ะนะ นี่มันของ
เส้นลมนะน้อยอยู่เส้นลมนะ
เล็กของแท้ดีเลย
เดี๋ยว
ตัวนี้เด็กนั่นได้นี่เด็กปีกได้ตัวเขาไว้ตีนะ
อืมเป็นปีกได้
ฮะ
เอาเป็นปีกได้
ตอนมันโจมที่กันนั่นเยอะ
เล็กคือยังละ อืม
ว่ามันคือว่าชกเขาชกก็ว่า
ให้แต่มากินเงาะเขาในที่ได้เงาะออกมาที่ตีเขาที่ได้
อืมได้อยู่
ในที่ชกทางในที่ออกมานอกได้
ถอดเงินหอยมันตรงที่ละ
หอยทองเนาะ
หวาน ระวังย่างไปตำเจ้าของในประตูเอ้ย
เออ
จงไว้ยาวไล่สนมันน่ะ
เลือ
เนาะไปเกาะหน่ะเจ้าของไปแห้งได้พอดีซ้ำได้ได้น่ะ
เขามันเก่าจะหน่วยตาก็โยก
โอ้ย
ได้ครับไปจับกลางเลยหนักอยู่
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
ใช่
พอดีเชิงตาจ้ะ
อืม
ชกไปนี้มันเด็กจะใช่ปากเนาะ
แล้วแล้วครับ
เล็กน้ำมาคอกันมั่อินตัวกลางนะ
เด้อ
เนี่ยแผนอยู่วะ
คนเฮ็ดนี่สิบ่มา
คนเนาะ
เอาเฮ็ดได้จ้ะ
คน ว่าเขาให้ชี้ชาวชอดว่าว่าเออชอดอยู่คุณ จับ จับใจเลยถอยยาวยาว
ชกกับห้องเลยนะ
เอาอย่าบัวเอา ว่าก็มาหินน้อยๆนั่นได้อยู่ได้เนาะมาหินน้อยๆน่ะ
อืม
มันเจอมาหินใหญ่ <laughs> เกี้ยงลุดๆๆอยู่หั่น เพิ่นเลียวข้างหน้ากันแล้วบัด มันเข่งมันมาอยู่บ่ไปกันเลย
คนเหนือนั่นน่ะ คนเหนือนะ
ต้องเล่าเนาะ
เพื่อหาประกอบ
เออต้องตีตีเขาตัวไว้แล้วงกเขาในพุ่น เออวัดเขา อืม นี่นั่นคือว่าเนี่ย นั่นมันย่านเอาห้าวเข่งจนมันขาดก็ได้อยู่เป็นเดียวมันก็ อืม ค้นหาวิธีแล้วสิบ่แพ้มัน
มันก็มันก็มาพบได้ เด้อ
เบิ่งมัน
ตามบุเข้ากันแพ้เลย
ตามก็บ่ชอบ เขาตั้งอยู่ที่มันก็บ่ไปแล้วอ่ะ
โอ้ยฮักมันฮักบ่ถึงเลย
ฮักบ่ถึงไล่
ฮะ
ฮักบ่ถึงลายมัน ฮักไว้ฮักกลับขึ้น
เนาะ
ที่นี่จังบ่ถึง
ตอนนี้บัดปอดนอก
ชนอกครับเขาในวะ
ตอนบ่ายก็ได้บ่
พี่น้องเนาะ วันนี้ก็ทางพอสร้างเพิ่น เทคานพี่น้องเลย
โอ้บ่ได้เห็นนะเนาะ
วันนี้เทคานมื้ออื่นขึ้นเทิงเนาะตู่เนาะ
โอ้ยบ่แล้วแล้วแป้งบ่พอ
ฮะแป้นบ่พอ
อืม
เออ
เทอีกนะเทอีก
เทมื้ออื่นจึงขึ้นพอดีกบไม้ไว้เนาะ
กบไม้
เออมื้อนี้เทคานแล้วก็กบไม้
ใช่
อืม
ใช่ถูก
ใส่เดเสียบถึงหูมันอยู่บ่น่ะ
โอ้โหมีตัว
โอ้ประตูนี่เก่งขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะรับรายงานได้ได้นี่พี่น้องเอ้ย
เออ
ประตูเริ่มเป็นช่างนี่จะว่าแต่ยังเป็นผู้บ่าวเพิ่งจักประตูบ่
เลยจะว่าพุ่นแหละกระด้านไหนตะกี้ก็
โอ้พี่น้องเอ้ย
ไปน้ำมันผู้เฒ่าเพิ่นนะไป
อื ม
การบดเข้าตะกี้ยังได้ลำลังอยู่ดอก
บ่
อืม
โอ้ชุดละใส่
อืม
ขึ้นโอ้ โหเบิ่งท่าละ
สามสี่ปี
<laughs> ยอมแล้วประตูเอ้ย ยอมสอนเจ้าเก่งเลย
แต่ว่าเฮ็ดไปที่แล้ว
โอ้จัดเก่ง
เฮ็ดให้ลูกให้หลานที่แหละโอ้
อืม
ย เจ้าว่าปีหน้าไปได้บ่วะ
พอพักผ่อนหน่อยแล้ว
เนาะเพราะว่าก่อนแล้วเว้ย
เออ
ผมให้รับสบายอยู่ผม
อืม พอพักผ่อนแล
เงียง้เขาตีนะ
วสำนี้
ฮะ
เงียงเขาตีนะ
เอาสว่านมาใช้สาบัดนี้น่ะตุ
มาถูกน้ำหมูท้องกู
เออเอาเพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดนำบ่
บ่
อืม
มันก็เฮ็ดเวียกของมัน
เออแต่
ดีแล้วก็ญาติมือเรา <laughs> ก่อนเอาไปก็น่าวะ
บ่
เขาได้ไปชี้ตัวน่ะชี้พาอยู่น่ะยังพกหูผู้
เอา
ถึง
อืม
ออกสู้ได้ป่ะ
มันหลายล็อกหลายแหวนเนาะชี้เล็กนี่
อ๋อ ที่ว่าจะเข้าได้ไปหมดทั้ง
อืม
เขาในพวกเนี้ย เดี๋ยวเห็นมาอยู่
เข้าอยู่บ่ ไก่มาอยู่บ่
หมูมา
แล้วแล้วออกนอกนะ
หือ
จองออกนอกก่อน จองอะไรไปมันก็อ้าออกไป
แม่นบ่
ดีบ่
อืมอืม
ดีบ่
จับนี่จับ
เออหางก็อ้าออก
จับดูฮะ จับเล็กฮะ
อืมอืมอืมเดี๋ยวคืออยู่เด้
แล้วขอยิกเล็กจ้ะ
เนี่ยถอยหมดถอย
ยับมาเออ
เออ
เออยับยับเข้าใกล้เคาะเคาะเบิ่ง
บ่คือ
ทีละน้อย
คือเรื่องเชือก
โอ้วะ
บ่จะต้องอันงัดเข้าอีกได้ลุงเอ้ยน่ะ
ว่า มันแข็งวะ
พอแล้ว
มันย้อนเลย
มันย้อนได้บ่นะมันยานซ้ำน่ะจะต้องเอาเข้าอีก
เอาไปจะลากไว้ฮะ
เอาไปนั่นบ่ถือ เอาไปโหมันบ่ถือ
หืม รู้ตัวใด
โหนั่นแหละ บอกเขาแย่ไว้นะ
อืมอันนี้อยู่ชั้นฟ้าไปสิ
อืม
อยู่ถึง
โอ้พี่น้องเอ้ย
ถ้า เพราะมันทำก็ เจ้าอ่านอันนี้จะก้อนเนาะอิน ถ้าเสียจะแถวเจ้าก็อ่านเบิ่ง เขาก็ชี้ตัวนี้ให้แล้วก็ชี้แบบนี้เท่านั้น
นี่แหละเขาเห็น
ถ้าเขาคิดใช้อันบ่แม่นห้าสิบเซนพุ่นไปจักตู้แบบพังลงดินน่ะนะ
อืม เออ วัดวัดเสาเจ้าเอาลงว่ามันวัดชันจ้ะกันนั่นนะ
บัดนี้สาวพันเฮาบ่ได้เอาลงดินวะ
อืม
มันก็สูงแหละ
มันก็แล่นขึ้นเลย
เออ ให้เขาเฮ็ดถูกแล้ว
เจ้ายากแล้วบัดนี้
อืม อ่ะ โอเคสาพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนพี่น้องเนาะถ่ายให้เบิ่ง อ่า ประมาณนี้พี่น้องเนาะตอนนี้กำลังเจาะเหล็กใส่ เสา เนาะเตรียมเทคานพุ่นแหละอีกมื้อสองมื้อจะได้ขึ้นอันโค้งหลังพี่น้องเอาจังไดก็ขอบใจ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อเข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องสบายดี